จะมาแนะนำเครื่องมือช่างที่ไว้ใช้ในงานแอร์เบื้องต้นนะครับ1ตัวนะครับ4เครื่องรับกันไปเต็มๆเลยผมไม่เล็กครับ สวัสดีครับ Jumbo A รีวิวนะครับวันนี้ผมแอดหมูเนี่ยจะมาแนะนำเครื่องมือช่างที่ไว้ใช้ในงานแอร์เบื้องต้นนะครับหรือว่าใครที่อยากจะผันตัวมาเป็นช่างแอร์เนี่ยสามารถดูคลิปนี้ได้ไว้เป็นวิทยาทานในการเลือกซื้อสินค้านะครับอุปกรณ์ที่มารีวิวในวันนี้เนี่ยเบื้องต้นเลย1นะครับผมจะเป็น blower 2จะเป็นเครื่องเจียร์3ไขควง Impact กระแทกและ4พระเอกของเราจะเป็นโรตารี่ไร้สายนะครับตัวนี้เนี่ยไม่มีไม่ได้เลยสำหรับงานช่างแอร์นะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะว่าแต่ละตัวเนี่ยอุปกรณ์ประกอบไปด้วยอะไรบ้างแล้วก็ใช้งานหลักๆในการใช้งานเนี่ยภาพรวมเป็นยังไงนะครับ โอเคครับมาถึงที่ชุดแรกกันก่อนเลยตัวแรกเนี่ยจะเป็นสว่านโรตารี่ไร้สายนะครับชุดนี้เนี่ยจะมาเป็นตัวเปล่านะยังไม่รวมแบตเตอรี่และก็แท่นชาร์จนะครับมีชื่อรุ่นว่า CRHLI 2201 นะครับตัวนี้เป็นสว่านโรตารี่ไร้สาย3ระบบใช้งานในการเจาะไม้เจาะเหล็กได้เจาะปูนก็ได้แล้วว่าแม้จะเป็นการสกัดก็สามารถทำได้นะครับความเร็วรอบตัวนี้นะครับอยู่ที่0ถึง 1,350 รอบต่อนาทีและอัตรากระแทกเนี่ยอยู่ที่ 4,700 รอบต่อนาทีนะครับแรงกระแทกต่อเป็นจูลนะครับสำหรับค่าของโรตารี่เนี่ยอยู่ที่ 1.5 จูลนะครับผมในการทำงานเนี่ยมีไฟ LED ระหว่างการทำงานด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดู อันนี้ เราทำงานอย่างนี้เนาะเวลาที่เราทำงานเนี่ยก็จะมีสว่างไฟในส่วนของ LED เนี่ยส่องสว่างในระหว่างที่เราทำงานด้วยก็ถือว่าเป็นข้อดีสำหรับสว่านไร้สายทั่วไปนะครับผมตัวสว่านโรตารี่เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็น item ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับงานช่างแอร์เริ่มต้นนะครับเพราะว่าจำเป็นที่จะต้องใช้ในงานเจาะปูนวางท่อแอร์นะครับผมไซส์ 2.5 นิ้ว hole saw เนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวนี้เลยนะครับผมไปอุปกรณ์ตัวที่ 2 ของผมเนี่ยจะเป็นในส่วนของ blower นะครับ blower ไร้สายตัวนี้นะครับผมจำเป็นที่จะต้องมีด้วยเหมือนกันตัวนี้ก็เป็น core item เหมือนกันใช้ในงานเป่าแห้งเป่าแอร์เป่าคอยร้อนเป่าคอยเย็นนะครับเพื่อให้สลัดน้ำทิ้งนะตัวนี้ผมขออนุญาตข้ามรีวิวตัวจริงไปนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมมีรีวิวไว้แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ทางด้านซ้ายบนของจอนะครับใครสนใจเนี่ยก็สามารถคลิกไปดูกันได้ตัวที่ 3 นะครับตัวนี้จะเป็นชุดเครื่องเจียร์ไร้สายนะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless ด้วยนะครับผมมีชื่อรุ่นว่า CAGLI 2010082 นะครับผมในเซ็ตเนี่ยจะประกอบไปด้วยแบตเตอรี่ขนาด 4 แอมป์นะครับให้มา 2 ก้อนนะนี่พร้อมใช้เลยแบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้เราสามารถแยกไปใช้กับเครื่องมืออื่นๆในโซนของ ingco ได้อีกด้วยนะครับแต่ว่าต้องบังคับอยู่ในโซนของซีรีส์ 20 โวลต์นะครับจะไม่สามารถข้าม section ไปใช้กับ 12 โวลต์ได้อุปกรณ์เพิ่มเติมตัวนี้เป็นส่วนของบางใบนะครับแล้วก็มีในส่วนของใบตัดขนาด 1.2 นะครับให้มาจำนวน 10 ใบด้วยตัวนี้พร้อมใช้เลยไม่ต้องไปซื้อใบเพิ่มนะครับผมความสามารถในการปรับรอบได้ด้วยเราจำเป็นที่จะต้องกดใช้งานก่อนนะ ถึงสามารถที่จะปรับรอบได้นี่ตัวนี้สามารถปรับได้ 2 รอบนะครับมีความเร็วรอบสูงกับความเร็วรอบต่ำนะครับในความเร็วรอบสูงเนี่ยจะทำความเร็วอยู่ที่ 8,500 รอบต่อนาทีและความเร็วรอบต่ำเนี่ยปรับอยู่ที่ 3,000 รอบต่อนาทีนะครับก็เป็นความเร็วพื้นฐานในการใช้เครื่องเจียร์ไร้สายนะครับสำหรับตัวนี้โอเคเบื้องต้นอุปกรณ์เนี่ยมีประมาณนี้นะครับอ้อพิเศษด้วยในเซตเนี่ยจะแถมเป็นกระเป๋าถุงผ้ามาให้ด้วย1ใบนะครับสำหรับการเก็บหิ้วอุปกรณ์พวกนี้นะก็สามารถใส่ลงไปในที่เดียวได้เลยหิ้วไปทีเดียวนะครับไม่เกะกะวุ่นวายนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับเมื่อถึงตัวสุดท้ายกันครับเป็นไขควง Impact กระแทกไร้สายนะครับมีชื่อรุ่นว่า CIRLI 2002 นะครับแรงบิดสูงสุดของเขาเนี่ยอยู่ที่ 170 นิวตันนะครับ170 นิวตันเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแล้วเมื่อเทียบกับแบรนด์ชั้นนำหลากหลายนะครับผมใน scope เดียวกันเนี่ยถือว่าจะค่อนข้างเยอะมากๆสำหรับการใช้งานนะครับใช้งานช่างแอร์จำเป็นที่จะต้องมีตัวนี้นะครับใช้สำหรับการติดตั้งขันสกรูขันพุกอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ยังสามารถ adapt ไปใช้ในการขัน metal sheet หรือว่าใช้ในงานเจาะงานไม้งานเหล็กได้ด้วยเป็นอุปกรณ์พื้นฐานเลยนะครับผมตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless ด้วยนะครับสามารถปรับความเร็วรอบได้2ระดับนะขออนุญาตใส่แบตให้ทุกคนดูก่อนนะครับ ความเร็วรอบตัวนี้มีทั้งหมด2ระดับนะครับแล้วก็ตัวนี้จะพิเศษหน่อยตรงที่เวลาเราปรับความเร็วรอบเนี่ยจำเป็นที่จะต้องปรับในระหว่างที่เครื่องทำงานอยู่เท่านั้นนะครับปรับในโหมดที่เดินหน้าเท่านั้นแล้วด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองให้ดูตรงนี้ผมจะใช้เป็นโหมดถอยกลับอยู่นะจะเห็นได้ว่าพอกดแล้วเนี่ยจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวจะปรับเป็นโหมดเดินหน้า ด้านนี้นะครับผมนี่ในระหว่างที่เรากดเนี่ยไฟสถานะจะขึ้นที่ด้านนี้นะครับหากลูกค้าที่จะต้องการเปลี่ยนโหมดใช่ไหมให้เรากดตรงนี้ได้เลยปั๊บ นี่เสียงก็จะแรงขึ้นแล้วนะครับ ก็จะพิเศษอย่างหนึ่งที่บังคับให้ปรับในระหว่างที่การทำงานเท่านั้นนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ที่ประกอบมาในเซตเนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่ขนาด 20 โวลต์ 2 แอมป์จำนวน 2 ก้อนนะครับตัวนี้แล้วก็มีในส่วนของชุดดอกขันที่เป็นหัวบล็อกแล้วก็ดอกขันที่เป็นไขควงแฉกสลับด้านได้นะครับผมมี 2 ตัวนะนี่บล็อกขันที่ให้มาเนี่ยจะเป็นเบอร์ 6 เบอร์ 8 แล้วก็เบอร์ 10 นะครับแล้วก็ดอกไขควงเนี่ยก็จะเป็นไซส์มาตรฐานเลย Phillips นะครับผมดอก PH2 นะตัวนี้นะครับผมแล้วก็ได้ในส่วนของกระเป๋าไปด้วยนะครับผมเท่ากับว่าในเซตนี้ลูกค้าก็จะได้กระเป๋าทั้งหมด 2 ใบนะครับผมแยกกันใช้งานได้อย่างดีเลยโอเคครับผมอุปกรณ์ช่างแอร์เบื้องต้นเนี่ยคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปรายการอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาดูในส่วนของว่าลูกค้าเนี่ยจะได้อะไรบ้างในราคาเท่าไหร่นะครับผมด้านหน้าของผมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับผมที่ลูกค้าจะได้เนี่ยราคาอยู่แค่ 9,999 บาทเท่านั้นเองนะครับเอาใจช่างแอร์อยากเริ่มต้นนะครับผมถ้าเราไปซื้อเองข้างนอกเนี่ยตกเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 12,000 ถึง 13,000 บาทเลยนะครับและพิเศษสุดๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อในคลิปนี้เท่านั้นนะครับผมแคปหน้าจอตรงนี้นะรับไปเลยถุงมือฟรีนะถ้าซื้อเซตนี้นะครับผมแถมถุงมือช่างกลของ ingco ไปด้วย 1 ชุดเลยนะพิเศษเฉพาะการสั่งซื้อแล้วก็แคปผ่านหน้าจอนี้เท่านั้นนะครับทั้งหมดที่ทุกคนจะได้เนี่ยครับเนี่ยจะเป็น 1 เลยเครื่องเจียร์มอเตอร์ brushless 1ตัวนะครับผมไขควงกระแทก Impact 170 นิวตัน 1 ตัวนะครับสว่านโรตารี่ไร้สายนะครับใช้งานวางท่อแอร์ใช้งานเจาะปูนเจาะ precast นะครับ1ตัว blower ไร้สายอีก 1 ตัวนะครับ4เครื่องรับกันไปเต็มๆเลยแบตเตอรี่ที่ได้ไปทั้งหมดในเซ็ตเนี่ยทั้งหมด 4 ก้อนนะครับผมแยกเป็น 2 แอมป์2ก้อนและ 4 แอมป์ 2 ก้อนนะครับ แบตเตอรี่เนี่ย flexible มาก สามารถใช้รวมกันได้หมดเลย กรณีอยากขึ้นที่สูงปรับเป็นใช้ 2 แอมป์ได้ เจาะงานหนักไปใช้ 4 แอมป์ได้เลย และพิเศษเนี่ยในเซ็ตเนี่ยก็ยังมีถุงผ้าแถมให้อีก 2 ชุดด้วยนะครับผมนี่นะ สามารถเก็บแยกอุปกรณ์ตามความต้องการได้เลยนะครับผมสำหรับลูกค้าคนไหนเนี่ยที่สนใจสั่งซื้อชุดนี้เนี่ยก็สามารถแคปหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับผมสามารถส่งเข้าหาน้องแอดมินเพจ Facebook หรือว่า LINE แอดได้เลยนะครับและสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อของกับร้าน Jumbo A นะครับอุปกรณ์ของ ingco เนี่ยมีการรับประกันจากศูนย์ 2 ปีนะครับซื้อกับ Jumbo A รับประกันเพิ่มอีก 3 ปี รวมทั้งหมดที่อยู่ด้านหน้าผมเนี่ยรับประกันไปเลย 5 ปีเต็มๆนะครับแค่นี้เนี่ยก็คุ้มมากๆแล้วนะครับสิทธิพิเศษเนี่ยเฉพาะร้าน Jumbo A ที่เดียวนะครับและในปัจจุบัน Jumbo A ของเรามีสาขาใหม่แล้วนะครับสาขาใหม่ของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมอำเภอนครชัยศรีนะครับลูกค้าคนไหนผ่านไปผ่านมาสามารถแวะเข้ามาชมช็อปของเรากันได้หรือถ้าลูกค้าคนไหนเนี่ยไม่สะดวกอยากสอบถามเพิ่มเติมว่าข้อมูลของ ingco มีรุ่นไหนเพิ่มเติมบ้างอยากจะได้ข้อมูลตัวไหนเพิ่มเติมเนี่ยสามารถสแกน LINE แอดที่จะขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผมจะเป็นสาขาใหญ่ที่จังหวัดนนทบุรีหรือสาขาใหม่ที่อยู่ณตรงนี้นครปฐมนะครับเลือกตามความต้องการได้เลยสำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปการแนะนำของเซ็ตช่างแอร์เริ่มต้นผมไม่เล็กครับไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมและเจอกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ